สวยดีไหมครับ ดอกไม้นะครับ <laughs> การที่เก็บดอกนะครับ ก็ตัดใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่บนสายพานแบบนี้นะครับ แล้วใส่พานก็มาที่นี่นะครับ ดอกไม้ใหม่นี่นะครับ แล้วก็
This one is movable.
ลงไปใช่ไหมครับ
Yes, it's going every time.
แล้วก็ ใต้ดินนะครับ นี่ใต้ดินนะครับ นี่แล้วก็ไปฝั่งนู้นเลยครับ แล้วก็ออกมาที่เครื่องครับ หลังจากนั้นทำงานได้ง่ายมากครับ มีแค่4คนเก็บนะครับ ที่เห็นนะครับ4คนเก็บ สุดยอดไหมครับ แล้วก็4คนเก็บ ใช้พานพาไปข้างล่างที่มีเครื่อง แล้วก็จบเลยครับ เร็วมากเนาะ เก็บอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆครับ สุดยอดไหมครับ น่าสนใจนะครับ เดี๋ยว อีกไม่กี่ปีประเทศไทยก็มีละ เราที่นี่ก็มีต้นใหม่แล้ว ท่านดูที่นี่นะครับ ต้นใหม่ก็เริ่มปลูกละ นี่ไปเรื่อยๆครับ ไม่หยุดเลย อย่าลืมนะครับ Smart Farming ต้องมี Smart Farm มาด้วยนะครับ